เบื้องหลังความสำเร็จของเกม Black Myth Wukong ซึ่งครองใจผู้เล่นทั่วโลก คือบุคคลที่น่าทึ่งอย่างหยินไคนักแสดงอุปรากรจีนวัยเพียง ยี่สิบแปด ปี ผู้ที่ถ่ายทอดท่วงท่าการต่อสู้อันทรงพลังของหงอคง ผ่าน Motion Capture ฝีมือของหยินไคคือหัวใจที่ทำให้หงอคงในเกมมีชีวิต มีความรู้สึก และให้ผู้เล่นสัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ของตำนานในแต่ละท่วงท่าการเคลื่อนไหว หยินไคไม่ใช่แค่นักแสดงทั่วไป เขาเชี่ยวชาญในศิลปะการต่อสู้และการแสดงอุปรากรจีน ซึ่งใช้เวลาเรียนรู้และฝึกฝนนานนับสิบปี ท่วงท่าที่เขารังสรรค์ในเกมนี้เกิดจากความละเอียดอ่อนทางกายภาพและจิตใจที่เขาได้เรียนรู้จากเวทีอุปรากร ประสบการณ์นี้ทำให้หงอคงในเกมดูทรงพลัง และเสมือนมีชีวิตจนผู้เล่นหลายคนถึงบอกว่า ทุกการเคลื่อนไหวของหงอคงคือการต่อสู้ที่มีจิตวิญญาณ ศิลปะการต่อสู้ไม่ใช่เพียงแค่การเคลื่อนไหว แต่คือการถ่ายทอดจิตใจ ซึ่งคำพูดนี้หยินไคได้กล่าวไว้ ซึ่งสะท้อนถึงการตั้งใจและความทุ่มเทของเขาในการสร้างสรรค์ท่าทางของหงอคงทำให้ Black Myth Wukong ไม่ใช่เกม แต่เป็นผลงานศิลปะที่สร้างประสบการณ์อันทรงพลัง การที่เกมนี้ฮิตติดตลาดไปทั่วโลกก็เพราะการที่หงอคงมีชีวิตชีวา หยินไคจึงแสดงเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกมนี้กลายเป็นตำนาน และถูกจารึกในใจของผู้คน
หมดปัญหาผมบางขาดหลุดร่วงด้วย สวรรณาจาระเน่ เคลลาเจน วอลุ่มพลัส แชมพูและครีมนวดผมที่ช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมอย่างมีประสิทธิภาพ